สบายดีทุกคนตอนนี้กำลังพบกับลีที่สองลีสาว,าวลาร้องสารนะทุกคนเมื่อน,นี้น้องลีหากเะเลิกจากคงเหียนนี่ตอนตอนนี้น้องลีก็อยู่ที่สวนซึ่งแม่บางเพื่อนอันไปเวยียงเนาะล่ะเพื่อนโทรมาบอกน้องลีว่ามีคนท่านโทรมาซั่งเอาหอมหอมลาบหอมลาบละ่ะบอกให้น้องลีท่านตัดไปขายให้เพื่อนถ้าบบตัดไปกัมันซียุบซีเฮลทิมลาเพราะว่าอันอยู่ร้องสารฝนตก นตกได้สองมือแล้วเนาะแต่ว่ามันบริตกหลายตกแบบตกพอแต่เห็ดให้หอมมากนะเพราะว่าหอมอันหอมปลอมเออบ่แม่เพราะว่าหอมอันลาบนี้มันอันทึกน้ําฝนแล้วมันซีมาดแม่บางว่าเพราะว่ามันน้ําฝนห้มันเค็มแล้วบัดนี้แม่บางโทรมาบอกน้องลี่ว่าให้ตัดไปส่งให้เพิ่นพักหอมลาบโลนึ่งลวก,ก็พักอันพักพัก พักอันพักข้าวทองโลนึ่งเดี๋ยวน้องลี่หาก,กเลิกเจ้าเฮียนละเดี๋ยวน้องลี่ซีมาตัดและการล้างไปส่งเพิ่นเลยเพื่อประหยัดหลายจ่ายทาเม่บางก่อนที่เม่บางซีมาจากเฟียงแล้วทุกคนเดีย๋ยวน้องลี่ซี่ายให้เบิ้งว่ามันเม้นผักยังนี่แล้วทุกคนตัวนี้เม้นผักหอมลาบนี่ซึ่งงามงามนี่ถ้าเอาบัต,ตัดมันละมันกระซิบเปื่อยแบบนี้นี่ มันซีเปื่อยแบบนี้เพราะว่าน้ำฝนมันเข็มลามมันซีเปื่อยเพราะว่ามันงามแด่นี่แม่บางว่าเพราะว่าหอมอันตัวนี้มันซีปุกงามฝนบไดายเป็นบอกเพราะว่ามันถึกน้ำฝนแล้วมันเปือ่อยเพิ่นสร้างหอมตัวนี้แล้วก็ตัวนี้พักขาวทอง นี่ตัวนี้โลนึ่งแล้วก็พักคอมราบโลนึ่งนอนเดี๋ยวน้องลีซิขอตัวตัดก่อนเพราะว่าเดี๋ยวซิีบาทันไปหงเหียนตอนนี้น้องลีหาก,กเลิกจากหงเหียนแล้วก็มาตัดหอมไปทรงกันเลยแม่ซึ่งแม่บ้านโทรมาบอกให้น้องลีตัดแต่ตอนเช้าพูนเนาะแต่ว่าน้องลีบาทันแล้วก็เลยเลิกหงเหียนแล้วก็ซิมาตัดเลยเดี๋ยวน้องลีขอตัวตัดก่อนนะทุกคน ทุกคนตอนนี้น้องลี่กะตัดพักหอมราบเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เตนไปหลายเตบแต่ว่ายังมีหลายหนานอยู่เนาะเต่น,น้องลี่เพิ่นสร้างเอาเต่เพิ่นสร้างเอาเตดเดยรนะูเดียวเนาะเดี๋ยวน้องลี่สี่ไปล้างแล้วกะจังไปล้างแล้วกะไปสร้างเบิ้งจังซิงมาตัดพักข้าวทองเนาะเพราะว่าเดี๋ยวทาตัดผักข้าวทองแล้วจังไปล้างนี่เดี๋ยวอันนี้มันซิม,มาดเพราะว่ามันฮอนนี่อันนี้กะแม่น ยากระิฮกหกในนึงน่งตัวนี้ก็เม่นพักหอมลาบเดี๋ยวห่อซีปิ้นล้างกันเลยเนาะทุกคนล้างแล้วจังซีมาตัดผักข้าวทองแล้วกะสีเอาฮิปเอาไปส่งเพื่อนส่งเพิ่นแล้วน้องรีจังซีแป้ง,งเฮียนนี่เราทุกคนน้องรีกะซีมาล้างแล้วกะเอาไปสร้างเบิง้งว่ามันซีได้ฮอตโลว์า่าทาบได้ฮอตโลว์แล้วกะซีไปตัดอีกเดี๋ยวน้องรีจะเอาใส่ถงุงใส่ถุงแล้วเอามา เดีย๋ยวหองวีล้างก่อนดิ้เสียสัดหุ่เรามาสร้างบ้๊และสีได้เท่าเดิอันนี้ขายกับประมาณโลโลสิบห้าพันกีบเนาะตกเป็นเงินลาวกะโล เป็นเงินลาวโลสิบห้าพันกนีบนาิต๊กเป็นเงินไทยเพ่ะ大爷น้องลีก,กับบบหู <laughs> ตัวนี้เขาเขาได้ล้างดีเพราะว่าล้างล้างพอเตะบอให้มันมาดซื่อย่น้องลีจะเอาใส่ถุง้วกาไปสร้างเบิมลามาทชได้หดลง เดี๋ยวน้องลี่สิเอามาสร้างให้ทุกคนเบิ่งพร้อมกับพักข้าวทองเนาะทุกคนเดี๋ยวน้องลี่ที่ขอดตัวไปตัดพักข้าวทองก่อนอย่าสิบทันเฮียนนี่น้องทุกคนตัวนี้ก็เป็นพักข้าวทองที่แม่บางตัดเออที่แม่บางปลูกไว้นี่เดี๋ยวน้องลี่สิมาตัดซึ่งโบแม่นบอนที่น้องลี่ไปตัดพักอันนั้นเมื่อกี้นี่นตัวนี้มันยุดถึง ถึงแปะเหงอือน,น้องลี่พี่เดี๋ยวน้องลีสิขอตัวตัดก็นเราทุกคน ตอนนี้น้องลีก,กับไปตัดถ้าข้าวทองมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่เดี๋ยวตัวนี้เขาซิดได้ล้างได้ล้างแล้วเ่ากับซมามัดเนาะเพราะว่ามันนี่เขาได้มัดมัดท่าบมัดมันซิบงงามแล้วเ่ากับซมามัดล้างแล้วแล้วเ่ากับซมามัดเนาะ ยอย่ารีขอตัวไปมัดก,ก็เนาะทุกคนเพราะว่าตอนนี้กะล้างพื้นที่เหีียบหอยแล้วเนาะ ตอนนี้น้องรี่ก่ะมัดได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะนี่สิมัดเป็นมัดเนวนี้เพราะว่าเขาจะคัดจอนเอาแต่ตัวที่มันดีๆเนาะนี่ตัวที่มันขี้ลายนี่เขาซีบอเอาบอเอานี่ตัวนี้เขาซีเอาทิมแล้วเขาก็ซีเลือกเอาแต่ตัวดีๆเดี๋ยวน้องรี่ซีมาสร้างเบิ้ง,งว่ามันซีได้หอโลบอ ตัวนี้พอดีได้โลปลายน้อยนึงเนาะนี่อันนี้ก็สชิถือว่าได้โลไลโลเดียวเลยเพราะว่ามันยังมีน้ำอยู่น้อยนึงเนะาะเดี๋ยวชิมา้งางผักข้าวองผักข้าวองนี้ได้แปดขีดปลายน้อยนึงเนาะสิบ่หอดรู เดี๋ยน้องเดี๋ยน้องลี่ซี่โคดตัวไปส่งเพื่อนก่อนเนาะโอเคทุกคนตอนนี้น้องลี่กับสิเกียบออกไปส่งพักแล้วเนาะทุกคนไปส่งยูตลาล้องสารพูนเนาะแต่ตอนไปน้องลี่อาจจะบอดได้ไทายเนาะทุกคนเพราะว่าพื้นที่โทรศัพท์เปลี่ยนใจเนาะนี่ก็คือวิธีการหาเงินของน้องลี่รอท่าแม่บางกับล้องสารเนาะทุกคนตอนนี้แม่ว่าแม่บางไปเวียงเนาะยู่เนาะ โอเคทุกคนถ้าเพย์มาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามซองลี่สาวลาวล็อกซาในเด้อทุกคนเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องลี่ให้คลิปต่อไปเนาะทุกคนบ๊ายบาย